พูดถึงเรื่องนี้เราก็ต้องระวังกันอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยน้องไบร์ทต้นไม้ได้วงจรปิดมาแล้ว
อ่ะ
เหตุการณ์ที่แท็กซี่รับผู้โดยสารไม่ถึง5
ค่ะ
นาทีแล้วไปติดอยู่ตรงราชประสงค์นั่นดูเถอะ ที่เรานำเสนอเมื่อวานน่ะ นี่ฮะ โครมลงไปแบบนี้ และเรื่องนี้เราเห็นอะไร เดี๋ยวผมจะมาบอกกล่าว แต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าดูจากภาพ เคราะห์ดีจริงๆผู้โดยสารที่นั่งมาข้างหลังเนี่ยไปนั่งฝั่งซ้ายนะ
ค่ะ
ถ้านั่งฝั่งขวาเนี่ยมันโดนตรงไอ้ยอดนั่นน่ะเห็นไหม
ใช่ใช่ค่ะเนี่ยจอดปุ๊บ ล้มลงมาเลยนะคะ
นั่น น้องไบร์ทเห็นอะไร
ค่ะ
เห็นอะไรจากข่าวนี้ แปลว่าต้นไม้นี้ มันอาจจะไม่อยู่สภาพที่จะมีชีวิตต่อแล้วเนี่ย
อืมใช่
เทียบกับต้นอื่นสิ
คือใบแทบไม่มีเลย
ใช่ไหม
ค่ะค่ะเนี่ย
ถ้าเป็นประเภทไม้ผลัดใบหรือเปล่ามันก็ไม่ควรจะร้อนกรนขนาดนี้อันนี้พญาสัตบรรณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถึงจะเป็นช่วงออกดอกก็ไม่ควรจะกรวนขนาดนี้ แปลว่าสภาพของมัน มันต้องมีปัญหาใต้ดินแล้ว
ตรงรากอ่ะ
แต่ ผู้ที่เกี่ยวข้องปล่อยไว้ได้ยังไง ฟ้องคุณชัชชาติดีไหม
ค่ะ
ต้องสำรวจตรวจสอบต้นไม้ตามเกาะกลางริมถนนนะ อันตรายโอ้โห
อืม
นั่น
จริงๆกิ่งอะทิ่มทะลุเข้าไปข้างในด้วยนะคะโชคดีผู้โดยสารไม่เป็นอะไร